ว้าว ว้าว เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ warkyrie จะมาทำการสุ่มชุด maid อ่า ชุด maid นะคะที่เราจะสุ่มนะคะมี สอง ตัวละครเลยจะมี หนึ่ง นาโอมิสอง มีโซฟิเทียนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการสุ่มโซฟิเทียเลย ก็จะมีสีฟ้านะคะ แล้วก็มีสีม่วงนะคะ แล้วก็มีสีดำ แล้วก็มีสีชมพูนะคะ เราก็จะมาทำการสุ่มเลยว่าดิฉันเนี่ย warkyrie จะหมดไปเท่าไหร่ อ่ะ โอ้ยโอ้โห อุ้ย อุ้ยกลัวเกลือเกินนะคุณนะอุ้ย ว้ายชุดอุ้ยกระโปรง กระโปรงมาละทุกคน กระโปรงมาละ ต่อไปชุดต้องมาแล้วนะ อ่ะ ชุดต้องมาแล้วนะ โปรงเนี่ยได้ง่ายสุดนะคะ รองลงมาก็จะเป็นรองเท้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นหัวกับผมที่เท่ากันนะคะ แล้วก็อันนี้ออกยากสุด โอเคนะคะ ทุกคน ดิฉันอยากได้อะไรก็ได้นะคะ แต่ไม่เอาของซ้ำแค่นั้นพอ อ่ะหนึ่งสองสามโอ้ยขอเธอ ว้ายชุด ว้าย เว้ยผมว้ายถุงน้ำ ทุกคนดิฉันไม่คิดว่าฉันจะได้ไว้แต่ โอ้ยทุกคนคือแบบสามชิ้นสิบแล้ว โอ้ยเหลือผมกับรองเท้านะคะทุกคนอ่ะกดกันต่อเลย ผมกับรองเท้า มาไหม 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 อ่าไม่มานะคะโอ้ย ผมก็ได้รองเท้าก็ได้ค่ะทุกคนมันน่ารักหมดเลยอ่ะ อีกรอบ Oh my god Oh my god อุ้ยผมผมอุ้ยชุดโอ้ยทำไมไม่ผมล่ะ อ๋อ คือแค่นี้พอแล้วได้ปะโอ้ยสวยมาก เหมือนคนบ้าเกินอ่ะคุณนะ ก็คือตอนนี้หมดงบไปประมาณแบบ ไม่เท่าไหร่แล้วอะค่ะมันนิดเดียวเองอะทุกคนมันแบบ สองพันนะคะมันแบบ มันสองพันมันก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวกดต่อกันเลยนะคะทุกคนเอาแบบแกล้งๆเนาะเอาให้สักเจ็ดพันละกัน อุ๊ยอุ๊ยว้ายอุ๊ยรองเท้าว้าย เหลือผมอ่ะโอ้โห ทุกคนคือแบบว่า คือแบบว่า จึงโกนอะ เอาอีกห้าลูกค่ะทุกคนเดี๋ยวผมต้องมาละ ผมไหม ผมเหอะ ให้มันครบเซตไม่ใช่อะไร มันน่ารักนะคะผมอ่ะ อ๋อ อ่ะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวกดกันต่อเลยทุกคนโอ้ยสีดำนะคะผมเลยได้ไหมอยากได้ผมมันแบวว่ะทุกคนมันแบว อ่ะผม อุ้ย โอ้ย โอ้ย มาไหม อุ้ย โอ้ย โอ้ยผมโอ้ไม่เป็นไรอะค่ะทุกคนแต่จริงๆนะคะก็อยากได้สีอื่นด้วยนะคะทุกคนแต่เราต้องให้ complete ทีละสีก่อนนะคะเราต้องใจเย็นนะคะเราต้องใจเย็นนะคะ <laughs> เราต้องใจเย็นนะคะอ่ะกดไปเลยค่ะทุกคนห้าลูก ผม Oh my god Oh my god Oh my gosh oh oh my gosh อ้าวเกือบแล้วนะคะอุ๊ยสีชมพูก็น่าสุ่มนะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวไปดูถ้าใครอยากดูสีชมพูไปดูที่ช่องลีลิตได้นะคะทุกคนไปดูที่ช่องลีลิตได้นะคะแต่ถ้าอยากดูสีดำมาทางนี้ค่ะแล้วก็สีฟ้ามาทางนี้ค่ะถ้าดูสีกลมกับสีชมพูเชิญช่องลีลิตค่ะ อ่านี่นะคะทุกคนกดต่อเลยค่ะอึ๊บ อ๋อยอึ๊บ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  อุ๊ย เวอร์มาก อุ๊ย เวอร์มากโอ้ย โอ้ยใจแป้วละใจแป้วละผมไม่มาใจแป้วละ ใจแป้วละ จะไปต่อดีไหมอะทุกคน ไปต่อค่ะ อ่ะกดต่อมาแน่ผม มาแน่ มาไหนอะ มากี่โมง หรือว่าเขาให้แค่นี้ ไปสีอื่นก็ได้ค่ะทุกคนอ่ะสีฟ้านะคะลองแกล้งๆสีฟ้าคือไม่อยากได้ผม <laughs> เนี่ยอะไรที่ไม่อยากได้เดี๋ยวมันจะมานะคือเอาแค่ชุดกับกระโปรงก็พอเออ อ่ะ นิดนิดหน่อยหน่อย อุ๊ย อุ๊ยมันดูแบบ มันดูมีความแบบอุ๊ย มันดูมีอุ๊ยอุ๊ยชุดชุดเอ้า เห็นไหมล่ะกูบอกแล้วกูไม่อยากได้ผมมันเอาให้ผมให้กูได้อีดอกทองไม่เป็นอะไรนะโอ๊ย คืออยากได้ผมสีดำเข้าใจปะอ๋อยทุกคน คืออยากได้ผม เข้าใจปะ คือขอผมได้ไหม ขอผมได้ไหม อุ้ยทุกคนอ๋อยหมดแล้วว่าอะไปทีละอีกอีกนิดนึงอะ อะชุดกับกระโปรงได้คือ complete เลยนะพูดแค่นี้ อือหือไม่คอมหรอก ว้าย ลาด ตับโจทย์ถูก โอเคค่ะทุกคนต่อไปนะคะอีก ห้าพัน ละกัน อ่ะอีก ห้าพัน นิดๆนะคะเอาให้มันได้ผมอ่ะ คือน่าจะเสียนี้แอบเยอะนะต้นเกมอาจจะเสียน้อยท้ายเกมอาจจะเสียเยอะอะไรอย่างเงี้ย นะคะทุกคนโอ้โหผมไม่มาเลยอ่ะ โอ้ อันนี้อะอะไรชุดขอชุด โอ้ โอ้โห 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 ไปค่ะกลับไปสีดำนะคะ ทีละห้าทุกคนเราต้องใจเย็นๆแล้วก็ทีละห้านะคะเราอย่าไปใช้เยอะนะคะอึ๊บ โอ้โหอึ๊บ โอ้โห ผมอ่ะ โอ้โห ขอผมได้ไหม ขอผมได้ไหมสลับสีไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้โห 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 โอ้ย ท้ายเกมมันเริ่มแบบเริ่มตึงละเริ่มแบกทีมละ อ่ะ โอ้ย โอ้โห ขอผมอ่ะมันยากเหรอ โหมันไม่ออกเลยอ่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้นน่ะ เดี๋ยวลองไปใส่ก่อนทุกคน อ่ะไม่ใส่หรอกเชิดเอาไปนะ ทุกคน มันเริ่มตึง มันเริ่มตึงละ ขอเหอะชุด โอ้โห ชุดโอ้โห โอ้โห อุ้ยชุดชุด คืออะไรอย่าเอาผมซ้ำทำไมอ่ะอันนี้ล็อกชุดอันนู้นล็อกผมเหรอ อะไรอ่ะ อ้าว อ๋อย เออ โอ้โห คือแก แกจะมาแกล้งฉันไม่ได้นะอ่ะสี่ลูกทุกคน โอ้โหชุด ชุด ชุด ชุดโอ้โห อ่ะ ขอโชว์ โอ้โห โห โอ้โห โอ้โห ทุกคนหมื่นสองก็แอบเกลือแล้วเนี่ย ถ้าพูดตามตรง อุ๊ย ทำถึงค่ะคุณนา แต่งอย่างนี้ได้ เราจะไม่เสียดาย เรารู้สึกไม่เสียดายแล้ว ถือว่าเราไม่เสียดาย ทุกคนเราไม่เสียดายแล้ว สวยมาก ซื้อเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปใส่ไหมลองดู อุ๊ย หรือว่าใส่กระโปรงดำ อุ๊ย warkyrie มาก วาคิเอ้า มันหลุด อุ๊ยทุกคนมีความ warkyrie อุ๊ย ไม่เสียดายแล้ว พูดอย่างนี้เลย ไม่เสียดายแล้ว คือแต่งอย่างนี้ได้เลย ข้างหน้าใครจะดูก็ช่างมัน เรามีผม maid นะคะ ให้มัน อุ๊ย ไม่เสียดายแล้วทุกคนแต่งอย่างนี้แหละ เป็นนักเรียน ได้เราปรับลุคได้ทุกคน นี่นะคะรองเท้า อ่ะ อุ๊ย ทุกคน อุ๊ย ไหนลองใส่สีดำสิอุ้ย น่ารักนะคะเดี๋ยวลองใส่รองเท้าอุ๊ยโอ้ยถุงมือนี้ก็ได้ทุกคน อุ๊ยถุงน่องปะ อุ๊ย อุ๊ยอันนี้ก็ดูแบบอุ๊ยอุ๊ย เลิศ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนกับการสุ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน ได้ของประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ชิ้นนะคะ ก็ถามว่าเต็มที่ไหมเต็มที่นะคะ ที่สีดำอาจจะครบเซตก็ได้ แต่สารแหน่ไปออกผมสีฟ้า ซึ่งแอบงง แอบน้อยใจ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ก็ยังมีชุดนี้สามารถถูๆไถๆได้นะคะ นี่ก็ยังเป็นนักเรียนได้นะคะ ก็ยังถือว่าสุ่มหากระโปรงดีกว่าได้เสื้อที่เป็นสีฟ้าแต่ไม่มีกระโปรงใส่นั่นเองนะคะ เอาละค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะการสุ่มครั้งนี้ทุกหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็คือสุ่มให้ทุกคนเห็นว่าเกลือหรือไม่เกลือ ต้นเกมอาจจะไม่เกลือกลางเกมอาจจะเกลือ และท้ายเกมอาจจะลงน้ำมหาสมุทรนะคะ เอาละค่ะทุกคนยังไงก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของ warkyrie แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ warkyrie ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บาย